ส่งความปลอดภัยมาก็คือที่เห็นเป็นโจรหรือยังไง
กี่ปีแล้วพี่มันกี่ปีแล้วพี่ต้องดูพี่ต้องทบทวนกฎหมายกฎระเบียบในประเทศไทยมันมี
ต้องหาคนที่มันไม่ใช่แผนกรักษาความปลอดภัยมารับเรื่องผมไง
เอาแม่บ้านเอาไปเลยไม่งั้นไปสุขุมวิท33นะไปหาคุณแบงค์นี่
เอาไงมารับเนี่ย พี่กลับก็ไปคุยกันก่อนได้ไหมก่อนที่จะมา
ปมา
ผมขอทบทวนว่าพี่เป็นผู้บริหาร ผมตัวแทนก็ได้ผมขึ้นไปคนเดียวก็ได้เดี๋ยวผมถือให้เพื่อความปลอดภัยของ
นี่ครับ เป็น ผู้จัดการแก๊ปหรอ ไม่ใช่ผู้จัดการแก๊ปไม่ต้องคุยนะ ผู้จัดการบริษัทลงมาเลย
พี่มันหลายปีแล้วมันยืดเยื้อแล้วพี่ต้องเห็นด้วยพวกเราเดือดร้อนมาทุกคน
เดี๋ยวก็ลงถังขยะ
เราเรียกร้องตามข้อกฎหมาย
การแก๊ปไม่มีเหรอ
มันมี
สวัสดีครับผม
เปิดมาขนาดนี้ไม่ต้องกลัว ต้องอยู่ว่าใครอยู่เบื้องหลังบ้าง
บริษัทแก๊ป
คนขับรถอ่ะเนี่ย
คนขับรถพี่
คนขับรถมาเปล่า ไม่เอาแม่บ้านมานะแม่บ้านมา
ต่อกันพี่น้อง ให้คนขับรถมารับเอกสารได้ไงครับ
ไม่ไหวแล้วนายคุณเลย
ให้บริษัทได้ทำถูกต้องตามกฎหมายนะครับ โอเคนะครับ
พี่น้องครับ รอกันอีกหน่อยครับ พี่น้องครับเขาให้ใครมาก็ไม่รู้ครับ เขาให้คนขับรถหรือแม่บ้านลงมาครับ
ใจเย็นๆนิดนึงนะครับ
ไม่ได้อยู่ร่มนะครับ
อ๋อนะครับ
คุณสามารถใช้เงินแก้กฎหมายได้เหรอครับแล้วว่าหัวอยู่ยังไง
ใจเย็นๆนะครับวันนี้เนี่ย
ใจเย็นเดี๋ยวใจเย็นเราก็กำลัง
เป็นสัญลักษณ์นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันที่8นะครับวันที่8
ต่อกันเลยนะครับกดไลค์กดแชร์เลยนะตอนนี้เราอยู่หน้าตึกธนภูมินะครับ
เดี๋ยว
พี่น้องเดือดร้อน
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
แต่ละเที่ยว
ร่วมบริการด้วยกันนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง บริษัทส่ง security มาคุยกับเรารับเรื่องนะครับเนื่องจากว่าบริษัทไม่มีความจริงใจนะ เอาใครไม่รู้มารับเรื่องเราต้องเป็นผู้บริหารเท่านั้นใครก็ได้ที่มารับเรื่องเราไม่ใช่เอายามหรือ security มาเขากลัวเรื่องความปลอดภัยแล้วก็บอกแล้วจะกลัวอะไรถูกไหมฮะ เรารอแล้วเรารอคำตอบอยู่ให้ผู้บริหารเนี่ย ลงมารับไม่ใช่เอาใครก็ไม่รู้มารับหนังสือเรา นะครับ
ขอบคุณครับผม
หัวหน้ารปภมาไง
ขอบคุณนะครับ
จะรู้ของพวกเรา ผมหาผู้บริหารแก๊ปหน่อย การให้วินของพวกเราเนี่ยนะครับได้ถูกทางบริษัทหรือว่าคนของ
ตอนนี้เราอยู่หน้าตึกธนภูมินะกดไลค์กดแชร์แล้วนะครับพี่น้องครับ ลองมาเรียกร้องสิทธิของพวกเรานะฮะ ใครทั้งอยู่ทางบ้านก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
วันนี้นะครับ
กดติดตามให้ด้วยนะครับ
ฝากพี่น้องนะครับฝากพี่น้องที่อยู่ข้างในนะครับวันนี้เนี่ย พวกเราไม่ได้มารบกวนสมาธิของพวกท่านนะครับ แต่พวกเรามาบอกให้พวกท่านได้รู้ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์เลยครับ แชร์ไปเลยครับเราจะได้มีสมาชิกเยอะ
ของพวกเราเนี่ย เราจะต้องขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราจะต้องมีวินสังกัด เราจะต้อง
นายกมาบ่นอะไรเทศให้ใครฟังเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย <laughs> เอาบอกหน่อยบอกหน่อย
นายกมาบ่นอะไรใครปักกันเทศนายกเลยนะ
เกิน125 ซีซี 300 ซีซีก็มีนะครับท่านก็ยังทำได้นะ
อืม
รับข้ามเขตข้ามวินแล้วไปทะเลาะกับวินเราที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องก็เยอะหลายครั้งนะครับ ทำให้พวกเราเนี่ยนะครับไม่ได้รับความปลอดภัยนะหลายวินนะที่ร้องไปเนี่ยก็ประมาณว่ามีบริษัทนะแกร็บเนี่ยไปรับคนนะแล้วก็ไม่พอใจกันก็ยกพวกไปเพื่อทำร้ายกันก็มีนะครับ วันนี้เรามาแค่หวังว่าอยากจะให้พวกเราซึ่งเป็นคนไทยเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันเรื่องแบบนี้ นะครับ ใครก็ตามที่อยากจะมาอยู่ใน อาชีพวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยท่านต้องมาขึ้นทะเบียนให้มันถูกต้องนะครับ
นะ
ท่านอย่านำรถที่ไม่ถูกต้องมาให้บริการนะครับมันผิดกฎหมายนะครับ
เอาหันหน้าไปด้านนู้นเลย พี่น้องครับ เราเสีย 10% 15% เพื่อใคร เพื่อต่างชาติหรือคนไทยครับ และทำไมคนไทยไม่คิดแอปพลิเคชันของคนไทยบ้างล่ะครับ จะได้มาพัฒนาประเทศกัน เสีย 10% 15% ร้านค้าเสีย 35% ใครได้ครับ ต่างชาติใช่ไหมครับ พี่น้องครับ และลูกหลานเราล่ะครับจะได้ 10% 15% ไหมครับเงินปีๆเป็นพันๆล้านที่เราสูญเสียเขาไปอะ ทางตึกธนภูมิก็เดือดร้อนมาหลายครั้งแล้วนะครับยังให้บริษัทที่ทำผิดกฎหมายอยู่อีกเหรอครับ ใช่ไหมพี่น้อง ทางตึกนะครับทางฝ่ายบริหารต่างๆอ่ะลองคิดไต่ตวนให้ดีนะครับจะให้บริษัทที่ทำผิดกฎหมายอยู่ในตึกของท่านเหรอครับ
ไอ้ซ่องอังยี่ไว้เปล่าเวลามีเรื่องทีไรไปเป็นร้อยอ่ะ
แล้วแกร็บ ตั้งแกร็บเคลื่อนที่เร็วนะครับ เราก็ไม่อยากทะเลาะกับคนไทยด้วยกันนะฮะ และทำไมต้องให้พนักงานของท่าน ใส่เสื้อแกร็บไปรับผู้โดยสารด้วยล่ะครับ
ชุดเคลื่อนที่เร็วนะ
พูดไปเลยชุดเคลื่อนที่เลย
ท่านสร้างแอปขึ้นมาได้ทำไมปิดไม่ได้ครับ
แอปมาน่าจะเป็นของคนไทยบริหารโดยคนไทย ทุกสิ่งทุกอย่างเปอร์เซ็นต์น่ะปีเป็นพันล้านน่ะคิดกันบ้างอะครับถ้าเด็กไทยได้ คนจนได้จะได้มาพัฒนาประเทศ ไม่ใช่ให้บริษัทข้ามชาติมากอบโกยผลประโยชน์อย่างเดียว มันถูกไหมครับ คนไทยคิดเป็นทำเป็น แต่คนไทยไม่ทำ ชอบให้ต่างชาติเอาเงินของคนไทยไป และมากดขี่ของคนไทย กดขี่พนักงานแก๊ป รับสมัครเข้าไปเยอะๆครับพนักงานของท่านจะได้ตายไวๆ นะครับ ทางฝ่ายบริหารเขาคิดคำนึงบ้างว่า คนไทย ที่อยู่ในประเทศต้องมาทะเลาะกันเพราะบริษัทท่าน และทำไมท่านไม่ทำตามกฎหมาย บริษัทเก็ตบริษัทโกเจ็ตลาล่ามูฟ ไลแมนแพนด้าเขายังทำตามกฎหมายเลยมีบริษัทเดียวเท่านั้นแหละ ที่ทำให้คนไทยทะเลาะกัน และแสวงหาผลประโยชน์อย่างเดียว
บริษัทนี้มีเงินเยอะกว่าไงครับทำได้
เว้ย เอางั้นเลยพี่ โอ้
speak หน่อย speak หน่อย
speak เลยอ่ะ ผมไม่เอาไป
speak หน่อย
ถ้าไม่ออกมาเราจะขึ้นตึก
ฝากนะครับฝากผู้บริหารแก๊ปนะครับวันนี้เนี่ยก็อยาก
ไม่ออกมาเดี๋ยว
อยู่นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์นะ ครับครับ กดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องชาววินนะฮะ สามัคคีกันนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ นี่เราอยู่หน้าตึกธนภูมินะฮะ ไปเรียกร้องสิทธิ์ของพวกเรานะ
ถ้าขี้เกียจลงมาเอาแม่บ้านลงมาก็ได้ ล้างห้องน้ำเสร็จหรือยังแม่บ้านนะ
มีอย่างนี้มายังไม่มา
สวดมนต์หน่อยมั้ยพี่
อย่าไปหลอกไรเดอร์ท่านเลย
5 นาทีไม่มายกรั้วเลย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เขต
มาเร็ว
พื้นที่เอกชนเนอะ พื้นที่เอกชนนะขังเดียวนะเว้ย ขังรวมเดี๋ยวน้ำไปส่ง
วันนี้เนี่ยในนามตัวแทนเราไม่ใช่มาเพื่อนะครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเกิด แต่เรามา
สวัสดีครับเสือโหน่งครับสวัสดีครับไลฟ์สดนะฮะ สวัสดีครับ ไลฟ์ไปที่ซอย9ครับ หน้าตึกธนภูมินะ มาแล้วครับ แม่บ้านมาแล้วครับแม่บ้านมาแล้ว แม่บ้านมาแล้ว เอาพี่หมูไหนพี่หมู
ลงมาคุยข้างล่างเลยครับหลายคน
คณะผู้บริหารเอาลงมาเลยเราให้มีตัวแทนเข้าไปคุยอยู่แล้ว
จะให้ไปเปิดบัญชีอ่ะ
พี่หมูไปแล้วพี่หมูไปแล้ว พี่หมูเดินอ้อมไปแล้วครับ
ส่งมาเร็วมากหน่อยนะครับ
แกพี่หมูขึ้นไป
ตัวแทนคนเดียวคุยกันตรงนี้
ขึ้นไปแล้วไปแล้วพี่หมูเดินอ้อมไปแล้ว
ทำผิดกฎหมายมีหน่วยคุ้มกันดีขนาดนี้เหรอ
พี่ตำรวจเขาก็ทำงานลำบากเนี่ยพี่แพนด้าอะไรเขารับอาหารเขาก็อยู่ได้
โอ้โหคุ้มกันดีมากเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วครับหนึ่งคนนะ
ครับตบมือให้พี่ตำรวจนะครับ
อ้าว
ฝากนิดนึงแล้วกันนะครับขออนุญาตพันหน่อยเข้ามาข้างในนะครับ
ครับ
เนื่องจากข้างนอกเนี่ยเข้ามา ไปนี่ครับนี่ฆ่าเชื้อโควิดครับตากแดดครับ
ครับผมครับครับ
วินเราไม่จัดตั้งพวกหน่วยเคลื่อนที่เร็วมั่งอ่ะ
โอ้ตั้งแล้วพี่
ฮะ
พวกเราพี่ก็รู้อยู่ว่าแต่ละวินเป็นไงพี่ เห็นไหม
ส่งตัวแทนจากเราวินเราคนละคนละคนเลยไงพูดถึงอ่ะ
สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วเจ้าอาวาสปล่อยให้ออกมาได้ไงเนี่ย
โอ้ย บวชหน้าไฟ ให้แก๊ปเนี่ย
ไปก็ไปคุยกับเรา
มาเร็วแค่นี้เร็วอ่ะไม่ส่งมา
เฮ้ยสากโกนหัวเนี่ย เฮ้ย <laughs> ร้อนครับ
มองไม่เห็น ไม่รู้หรอกว่าผมเป็นใคร
จ่ายไปเลย
เพื่อนแท้เข้าไปคนหนึ่งแล้ว
เพื่อนแท้ครับขอหนึ่งคนครับเพื่อนแท้ตัวแทนหนึ่งคนไปดิพี่หมูไปแล้วพี่ หมูไปแล้ว
อ้าวพี่น้อง
อ้าวนายกเข้าไปดิ เอาโทรโข่งมานี่ไปตัวแทนแต่ละกลุ่มอะ
เป็นไร
เข้าไป โอ้ย เอาโทรโข่งมา เข้าไปฮะเดินเข้าไปเลย
มันมองไม่เห็น
ตอนนี้ส่งตัวแทนเข้าไปคุยด้านในแล้วนะฮะอยู่ตรง ถือก่อนเนี่ย ส่งตัวแทนเข้าไปข้างในแล้วนะ มีพี่หมูสันติมีพี่ปามีพี่เกตนะครับ อยู่ด้านในแล้วนะครับ ใช่เหรอแม่บ้านมั้งไม่ใช่ผู้บริหารน่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เทพบุตรนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ พี่วินัยสวัสดีครับ ชัยยุทธสวัสดีครับไม่มาชัยยุทธ สวัสดีครับจุฑามาศครับสวัสดีครับคุณอนันต์นะครับมาฮะ เพิ่ม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะตอนนี้ครับ พี่น้องเราได้อยู่หน้าตึกธนภูมินะฮะ เราส่งตัวแทนไปคุยเรียบร้อยแล้วนะครับ
ทำเรื่องไปช่วยทำหน่อยนะเว้ย
ความเดือดร้อนนะฮะ
ใช่เอาพวกมายกปิดเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณอัพตโนนะเอฟเอวัน สวัสดีครับกดไลค์กดแชร์เลยฮะให้พี่น้องเราสวัสดีครับพี่ วันนี้สมาคมวิชาชีพก็มานะ
คนมายังไม่หมดนะ
มันไม่ใช่ผู้บริหาร
ไอ้บอยมาด้วย
มาด้วยมั้งมาปีดน่ะ
มันเอากับเราหรือมันมามันมีปัญหาอีกจัด
ไอ้นี่ไม่มีปัญหาไอ้นี่ไม่ใช่กลุ่มมาเร็ว
ไอ้ตัวไลฟ์สดเสือใหญ่
นิสัยดีอ่ะ เหรอ
มีไปไลฟ์สดเสือใหญ่พวกพี่ยอดรออยู่เนี่ยไอ้สัตว์ ลากมาเข้ามาเสือใหญ่กระทืบแม่ง
เอางั้นเลยเหรอพี่ กดไลค์กดแชร์นะตอนนี้เราอยู่หน้าตึกธนภูมิได้ติดตามสถานการณ์กันอยู่ครับ อโศกเพชร วัฒนา เอฟเพสสวนหลวง บรรทัดทองนะฮะมากันหลายที่ฮะ เมเจอร์จตุจักรนะฮะ งามวงวาน อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในดีกว่าให้หมิงเข้าไปด้านในกัน เฮ้ยเข้าไปฟังในอ่ะ พี่หมูอยู่ข้างในไม่มีใครอะไรอยู่ใน ดีครับ ดีครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันดีกว่า ข้างนอกร้อน เราไปดูได้ว่าฟังยังไง ครับผมรองนายกสมาคมครับผม
แต่ผมจะไปหาเรื่องเขาทำไมแล้วเรื่องคุณไม่มาเข้าบริษัทมาเอาคนไปก่อนแล้วบอกเขาถ่ายรูปก็ให้ลงแต่พอถ่ายรู
ช่วยทำพิจารณาด้วยนะคะเพราะว่ามันผ่านมาหลาย
ช่วยทำด้วยช่วยทำด้วย
เพราะว่าเคยประชุมกันหลายครั้งแล้วผิดกฎหมายอ่ะอยู่ในประเทศไทยทำได้ยังไงคะ
พี่ไม่ช่วยทำนะ วันที่8เจอกันอีกนะ
ตั้งแต่เริ่มต้น
วันที่8เดี๋ยวเจอกันอีกนะพี่นะ
พี่หมูขอสัมภาษณ์นะครับผลการ ยื่นหนังสือเป็นไงบ้างครับ
เขาจะยกเลิกไอ้เรื่องของกฎระเบียบในการไอ้เรื่องของ ยกเลิกใส่เสื้อกับกระเป๋าให้
ครับ
เพื่อลดการทะเลาะวิวาท ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องข้อเรียกร้องเดี๋ยวค่อยไปว่าเรื่องของกฎหมายอีกทีหนึ่ง
ครับผม
รอดูเขาแถลงการออกมาที่ยังไง
โอเคครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้ครับ พี่น้องเราอยู่ด้านนอกกันนะฮะ กดไลค์กดแชร์เลยนะฮะ
นะ เรียนพี่น้องมีทุกท่านนะครับจากการเจรจาเบื้องต้นนะครับในข้อที่1นะครับให้บริษัททบทวนเรื่องของการ ให้สมาชิกใส่เสื้อใส่กระเป๋าไปรับที่วินนะครับบริษัทจะนำเรื่องนี้ไปทบทวนนะครับจะยกเลิกการบังคับสมาชิกให้ถอดเสื้อให้ใส่เสื้อหรือกระเป๋าไปรับที่วินลดข้อทะเลาะเบาะแว้งกับเรานะครับในเรื่องที่2ก็ให้ไปกล่าวตักเตือนกลุ่มของเคลื่อนที่เร็วนะครับว่าหยุดคุกคามวินนะครับในการยกคนไปขอให้คุยเรื่องของเหตุผลให้ว่าไปตามเรื่องของกฎหมายนะครับนั่นคือเรื่องที่2ส่วนเรื่องที่3ก็ เราก็บอกไปแล้วนะครับว่า ในเรื่องของ แกร็บไบค์เนี่ยไม่สามารถทำให้ถูกต้องตามกฎหมายได้ก็ควรให้บริษัทเนี่ย ยกเลิกการให้บริการด้านนี้หรือ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายโดยนำรถถูกต้องตามกฎหมายมาให้บริการนะครับ ในข้อที่1นี่เขาจะไปทบทวนให้นะครับส่วนข้อที่2ก็อาจจะไปคุยกับกลุ่มเคลื่อนที่เร็วนะครับส่วนข้อที่3เนี่ยเราไม่แน่ใจนะครับไปอยู่ที่บริษัทจะมีธรรมาภิบาลแค่ไหนนะครับก็ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาร่วมในนามของเพื่อนแท้ชาววินในนามของกลุ่มพิทักษ์สิทธิ์และก็สมาคม ผมขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้ความร่วมมือในวันนี้นะครับพี่เดี๋ยวแยกย้ายกันได้เลยนะครับพี่นะขอบคุณมากนะครับพี่ครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และเจ้าของพื้นที่ด้วยนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกขอขอบคุณผู้กำกับสน.มักกะสันแต่ว่าจราจรตำรวจตำรวจทุกท่านนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วย รวมทั้งผู้รปภด้วยนะครับขอขอบคุณครับ
รายงานสดจากตึกธนภูมินะ เดี๋ยวเรา รอดูกันอีกรอบนึง สัมภาษณ์นายกนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับผล
เขาให้
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามายื่นหนังสือในเชิงสัญลักษณ์แล้วนะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เข้าใจดีว่าเราถูกละเมิดนะในกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยว่าผู้ใดก็ตามนำรถที่ไม่จดทะเบียนเป็นป้ายสาธารณะมาไว้ให้บริการเนี่ยก็ผิดกฎหมายนะครับ แต่ปรากฏว่าทางบริษัทแกร็บเนี่ยเขาก็ยังดำเนินการให้คนที่ไม่ได้จดทะเบียนเป็นป้ายสาธารณะเนี่ยมาให้บริการอยู่นะวันนี้เนี่ยตัวแทนของพวกเราเนี่ยมายื่นหนังสือและมาแสดงในเชิงสัญลักษณ์นะครับ เราก็เดี๋ยวถ้าเรายังไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยเดี๋ยวเราก็คงจะยกระดับขึ้นให้มันเห็นชัดกว่านี้นะเราบอกเลยนะว่า ทางกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยประชุมกันแล้วบอกว่าไม่สามารถแก้กฎหมายให้แกร็บไบค์นี่ถูกต้องตามกฎหมายได้นะฮะแต่เราจะทำยังไงให้ คนที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือว่าคนที่บริหารเนี่ยเขาเข้าใจเรื่องกฎหมายพวกนี้นะครับ สิ่งที่เราเป็นห่วงก็เลยว่าเราไม่อยากให้กลุ่มคนไทยของพวกเราเนี่ยต้องมาทะเลาะกันนะ อย่างที่เป็นข่าวก็คือพี่น้องที่ขับแกร็บเนี่ยนะก็ยกพวกไปเหมือนกับว่าจะไปทะเลาะกับวินเวลาเราต่อว่ากันเวลาไปรับคนตัดหน้ากันก็พูดจากันเนี่ยก็ทำให้เกิดอารมณ์กันนะไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไม่อยากให้มันเกิดในอนาคตนะเราก็อยากให้พวกเราจะอยู่ร่วมกันยังไงที่มันมีความสุข ไอ้สิ่งเหล่านี้เลยนะอยู่ร่วมกันก็ต้องเคารพกฎหมายด้วยกันนะต้องเคารพเกียรติซึ่งกันและกัน ในเมื่อท่านไม่สามารถมาวิ่งได้ ท่านก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงนะครับ วันนี้ฝากพวกเราทุกๆคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับท่านนายกขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
กลับมาส่วนตัวหน่อยนะครับ วันนี้โกนผมไว้ทุกข์นะครับให้กับบริษัทแกร็บนะฮะ ขนส่งของไทยนะฮะ ผมในฐานะรองนายกสมาคมและรองประธานกลุ่มพิทักษ์สิทธิ์นะฮะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะฮะที่ให้ความร่วมมือกันมา เราเดินกันมาถึง จุดเกือบสุดท้ายแล้วครับ ทางคณะกรรมการรัฐสภานะฮะ ที่ประชุมในรัฐสภาที่เราเข้าไปนะฮะ ประกาศว่า ปลัดกระทรวงกล่าวว่าไม่สามารถแก้ให้แกร็บไบค์ถูกต้องตามกฎหมาย และพี่น้องล่ะครับ หันกลับมามองตัวเองด้วย การแต่งกายการบริการลูกค้าทุกคนนะฮะขอให้สุภาพนะฮะ และเราขอความร่วมมืออีกหน่อยเรามีแอปพลิเคชันของประเทศไทยโดยคนไทยนะฮะที่บริหารโดยของพวกเรานะฮะ เราจะมีความสุขมากกว่านี้นะฮะ ตอนนี้ทางพี่น้องวินได้เดินทางกลับแล้วนะฮะ รีบไปนะฮะ วันนี้ลงทุนโกนหัวเลยครับ วันนี้เราจะเดินกลับเข้าไปฝั่งนู้นอีกฝั่งแล้วนะฮะ ขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือขอบคุณกำลังใจนะฮะ ขอบคุณกันทุกคนนะฮะ ขอบคุณเพื่อนแท้ชาววินนะครับขอบคุณกลุ่มพิทักษ์สิทธิ์นะครับขอบคุณทางสมาคมนะฮะ ขอบคุณทุกกลุ่มทุกฝ่ายนะฮะที่มา ร่วมกันนะฮะ สวัสดีครับเตียครับเพชรบุรีซอย5ครับ ครับผมพี่น้องชาววินก็ได้เดินทางกลับแล้วนะฮะ เดินทางกันปลอดภัยนะครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับที่มาร่วมเจอกันทุกงานพี่สู้ๆฮะขอบคุณครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยกันครับขอบคุณครับ พี่น้องเริ่มทยอยจับแล้วครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับผมเดินทางกลับปลอดภัยนะครับ โชคดีเดินทางปลอดภัยขอบคุณครับโอเคครับ ขอบคุณครับผม สู้ๆครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนนะ ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเจอกันจับมือทีเฮ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับสู้ๆเดี๋ยวจัดการให้สุขุมวิทซอย50ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนนะ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับดีครับผม
ไอ้เมื่อกี้ที่ว่าเราไปยื่นหนังสือมันเรียกร้องกี่ข้อนะพี่
เรียกร้องไป3 ข้อ 4 ข้อ 1ไม่ให้ใส่เสื้อ2หยุดคุกคามเรา3ให้ปฏิบัติตามข้อกฎหมาย
ไอ้ชุดเคลื่อนที่เร็วนั่นเหรอ
ชุดเคลื่อนที่เราอยู่แม่งก็ไปล้อมอะไรไปล้อมตายหาไปล้อมวินวินเคยล้อมไหมล่ะ วินทำผลประโยชน์ใช่ไหมพี่
แม่งแจ้งทะเบียนรถมาแล้วก็แจ้งความไม่ได้
อีกหน่อยอ่ะถ้าเรามีภาพมีอะไรเราแจ้งความได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนนะขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมเจอกันครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับผมขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ พี่บังขอบคุณครับ ขอบคุณครับเดินทางกลับแล้ว ขอบคุณครับพี่ วันนี้เรายังไม่ได้กลับกันนะฮะ ขอบคุณครับทุกคนนะ เริ่มทยอยกลับแล้ว เป็นไงครับเสี่ย วันนี้มีใครถูกหวยเยอะไหมครับ
พอสมควร
พอสมควรนะ
กินไม่ได้
<laughs> สวัสดีพี่บ่าวสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้เหงื่อเข้าตาพี่ มาบวชหน้าไฟให้บริษัทนะเนี่ย <laughs> ดีไม่ประชุมเพลิงบริษัท สวัสดีครับพี่เอครับสวัสดีครับ
เหมือนเดิม
มีอะไรแจ้งมานะเพราะว่าคือถ้าจะเอาเยอะๆคนก็บอกเพราะว่า จะได้เอาน้องๆแล้วก็แจ้งวินใกล้เคียงด้วย
ครับพี่
เนาะจะได้ช่วยๆกัน
ไม่รู้ว่าก่อนวันที่8หรือเปล่านะเพราะว่ามีกลุ่มพี่แท็กซี่เขาไป หน้ากระทรวง พวกเรายังไม่รู้ว่าไงเราพวกแต่พวกเรารอว่า นายกรัฐมนตรีอยู่เปล่าคุณประยุทธ์อยู่ไหม ถ้าคุณประยุทธ์อยู่ก็เราก็จะเข้าถ้าคุณประยุทธ์ไม่อยู่เราก็จะไม่เข้า
แม่งถึงอยู่มันก็บอกไม่อยู่
แล้วนี่ยังไงเรื่องนี้เรายื่นไปแล้วรอผลแจ้งมา
ครับผม
รอผลแจ้งมา
ใช่พี่ หยุดคุกคามพวกเราได้แล้วพี่พวกเราไม่อยากทำอะพี่พูดตรง
ผมเคยพูดแล้วว่าเราดูได้ทั้งหมดโควิดแม่งเอาแน่พวกที่มาวิ่งแกร็บฟู้ดแม่งเอาก่อนโควิดยังไม่หยุดเลย กระเป๋าพับได้ผู้โดยสารขึ้นได้อะ
ไอ้กลุ่มที่มันตั้งมาเนี่ยขึ้นที่เร็วอย่างที่บอกเนี่ย ไม่สมควร
ไม่สมควรนะ สังคมไทยไม่ใช่ว่าสังคมที่จะต้องมาตีกันไม่ต้องใช้กำลัง
ว่าไอ้เคลื่อนที่เร็วเนี่ยบริษัทรู้ไหมรู้เรื่องนะไม่รู้นะ
เด็กมันไม่รู้ยังไงล่ะ มันจะปฏิเสธไม่ได้หรอก
ปฏิเสธไม่ได้ ใช่บอยไม่ได้เงินเดือนไม่ได้อะไรตรงนี้มันจะไปทำทำไมเอาตัวไปเสี่ยงลูกปืนเหรอถามไปเลยพี่ชานมันต้องมีส่วนได้ส่วนเสียตรงนี้
เอาง่ายๆพี่บอยฟังอยู่นะจะให้กรมนเนี่ยยกพี่ออกไปเลยโอเคไหมพี่
โอ้ไม่มีผลประโยชน์ไม่ทำอยู่แล้วบอกได้เลยพี่ไม่ได้อะไรพี่ไม่ได้ได้เสียพี่จะไปออกตัวทำไมเขาก็หมายหัวพี่ไว้แล้วถูกไหม ทำทำไมอย่างนั้น โอ้คนเราแม่งรู้อยู่แต่ว่าต้องมาพูดเอ้ยผมไม่ได้อะไรกูไม่เคยเชื่อหรอกกูเตือนมึงแล้วนะ
นอกจากรอว่าสายในก็บอกมาก่อนว่าคุณประยุทธ์อยู่ไหมถ้าอยู่เราไปถ้าไม่อยู่เราไม่ยกคนไปดีกว่าเสียผลประโยชน์สิใช่ไหมนานๆเรายกกันทีโอเค อันนี้ครบรอบปีแล้วนะพี่
อยู่ยังไงเราจะเช็คข้อมูลอะไรก็อยู่มันต้องมีคนข้างในเป็นพวกเราด้วยที่จะรู้เราไปบางทีมันก็บอกไม่อยู่มันไม่อยากมาวุ่นวายกับเราแต่ว่า
พี่หมูก็มีสายในอยู่พี่ สายกองทัพก็มีอยู่มันติดกัน ทบกับทำเนียบนะ
พี่อย่าลืมนะพี่ชาญพี่ไปนะมันก็เป็นเขตพระราชฐานอีกอ่ะ เนี่ยปัญหาตรงนี้มันติดเรื่อยๆมันติดตรงนี้ด้วยไง
เดี๋ยวต้องลองฟังพี่หมูก่อนนะพี่แล้วเราก็มานั่ง
แล้วยังไงก็
ครับ
แจ้งมา
ครับ จบอ่ะ
หายไปนู่นเนี่ยกลับบ้านต่างยังไม่เคยโทรตาม
หนุ่มพี่หนุ่มครับขอบคุณพี่ๆน้องๆหน่อยเลย
ไก่ว่า
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่มาครับไม่ว่าวินไหนเขตไหนนะครับที่มาในวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับเอาไว้โอกาสหน้ามีสิ่งของดีๆมาแล้วก็มาคุยกันอีกทีนะครับส่วนเรื่องวันที่8นะเดี๋ยวรอประชุมอีกทีนะครับ
ขอบคุณครับผม เป็นไงครับพี่ฟางครับ เอาเหนื่อยนะฮะเหนื่อยเพื่อพี่น้องไม่เป็นไร สวัสดีครับโตครับสวัสดีครับสวัสดีครับไก่ครับว่าอยู่หนีไปไหนแล้วครับ สวัสดีครับพี่สิงห์ครับ ครับผมพี่สิงห์กลับแล้วฮะ ครับผมครับครับ โอเคหันกลับมา อ่ะนี่เหงื่อตกโอเคเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะครับในรอบหน้าขอบคุณ FC ทุกคนนะที่ติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะขอบคุณครับ ในตัวแทนของ รอง ชมรมพิทักษ์สิทธิ์นะขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับขอขอบคุณสมาชิกชมรมเพื่อนแท้ชาววินนะครับขอขอบคุณสมาคมนะครับที่ร่วมกันให้งานนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วผลความคืบหน้าจะเป็นไงจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะฮะขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ